สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกับผมตีนแมวอีกครั้งหนึ่งและคลิปนี้ผมขอสองไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและก็อ้าวละครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับขึ้นเครื่องบินเพื่อไปต่อยกับแมวและเรื่องราวมันจะเป็นยังไงโหมันชกกันยังไงเราก็ไปดูกันแล้วก็อ้าวละครับเปิดเรื่องมาแล้วก็จะเจอกับคุณยายคนหนึ่งแกเป็นเหมือนแม่หมอนะครับมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตได้และตอนที่แกเนี่ยกำลังจะขึ้นเครื่องแกก็รู้สึกไม่ดีครับตอนนี้แกอยากจะบอกว่าเครื่องบินลำนี้อย่าขึ้นเลยลูกมันไม่ดีอย่าขึ้นแม่หมอเนี่ยก็โวยวายใหญ่เลยนะครับแอร์เนี่ยก็มาปลอบโยนและก็ให้กำลังใจบอกว่าไม่เป็นไรนะยายใจเย็นๆนี่ขึ้นเครื่องครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละคนบนเครื่องเนี่ยก็เซ็งมากๆนะครับที่มีใครก็ไม่รู้มาโวยวายไม่ยอมให้เครื่องขึ้นแต่ว่าเครื่องเนี่ยก็ได้ขึ้นไปแล้วครับมันบินไปแบบไม่สนใจใครตอนนี้เครื่องมันก็อยู่กลางอากาศแล้วหลังจากนั้นเครื่องบินเนี่ยมันก็ไต่ระดับขึ้นไปจนถึงความปลอดภัยแล้วนะครับอยู่บนน่านฟ้าแล้วแอร์เนี่ยก็ได้บอกให้ทุกคนนั่งอยู่กับที่ก่อนจากนั้นทุกคนก็นั่งบนเครื่องบินอย่างมีความสุขครับแต่จู่ๆมันก็มีกระเป๋าอันนึงขยับเหมือนมีตัวอะไรอยู่ในนั้นและจากนั้นภาพมันก็ตัดมาที่แอร์ครับมาเอาอาหารบนเครื่องแต่ว่าเธอนั้นได้เปิดตู้อาหารเพื่อที่จะจัดเตรียมอาหารก็พบว่าบนกล่องอาหารนั้นถูกตัวอะไรบางอย่างแทะกินไปอ้าวโดนตัวอะไรกินเนี่ยแมงสาบแทะหรือเปล่ากล่องข้าวเป็นรูเลยและแอร์เนี่ยก็ได้ยินเสียงเขย่าจากตู้นะครับมันเขย่ามาจากด้านหลังกุกกักกุกกักกุกกักแล้วกล่องเนี่ยมันก็พุ่งออกมาครับแอร์นี่กลัวมากๆแล้วเธอนั้นก็ได้บอกกับตัวเองว่าอยู่ไม่ได้แล้วกูหนีดีกว่าสงสัยเธอนั้นจะกลัวผีและระหว่างที่เธอกำลังหนีเธอก็ได้ไปเจอเข้ากับเพื่อนครับแต่ว่าเพื่อนร่วมงานของเธอนั้นได้เดสมอร์เด้งตายแงแก่ไปแล้วบนตัวของเพื่อนร่วมงานของเธอก็เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นลักษณะรอยที่เหมือนกับเสือข่วนจากนั้นเรื่องเนี่ยมันก็ไปไกลเลยครับตอนนี้ผู้โดยสารที่นั่งกันมาอยู่เนี่ยก็รู้แล้วว่ามีตัวอะไรบางอย่างหลุดเข้ามาอยู่ในเครื่องและเริ่มทำร้ายผู้คนทำให้ผู้โดยสารเนี่ยนั่งอยู่กับที่ไม่ติดแล้วครับผู้โดยสารเนี่ยก็คุยกันใหญ่เลยว่าหรือที่ยายพูดจะเป็นเรื่องจริงเครื่องบินนี้มันห้ามขึ้นจากนั้นผู้โดยสารก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อแต่จู่ๆก็ได้มีผู้กล้านะครับเขาชื่อว่านายเอ็กหนุ่มกล้าหาญอาสาไปจัดการกับสัตว์ประหลาดเอ็กเนี่ยก็ขึ้นไปคนเดียวเลยครับพร้อมกับเมียของเขาที่ห้ามเขาไว้เฮ้ยเอ็กอย่าขึ้นเลยเอ็กอย่าไปตีมันแต่เอ็กไม่ฟังครับเอ็กมันห้าวจะเข้าไปกระทืบสัตว์ประหลาดเข้าไปพร้อมกับขวดไวน์และตีขวดครับเพื่อที่ทำเป็นอาวุธจากนั้นเอ็กก็ได้ไล่หาเสียงแปลกๆไล่ตามไปเรื่อยครับตัวของเขานั้นไม่กลัวอยากบวกมากๆแต่เมื่อเขาเจอสัตว์ประหลาดเนี่ยสัตว์ประหลาดมันอยากบวกกว่าครับแล้วก็กินพุงเขาและเมียของเขาก็ตามขึ้นไปดูนะครับว่าเอ็กเป็นไงบ้างแต่เธอก็ได้เห็นแฟนของเธอนั้นเดสมอร์เด้งเลยครับรวมถึงตัวเธอด้วยสัตว์ประหลาดมันก็พุ่งมากัดเธอจากนั้นเอที่เหมือนว่าคนนี้น่าจะเป็นนางเอกนะครับเธอก็ได้โทรหากัปตันกัปตันเนี่ยก็ดูไม่ตกใจอะไรนะครับเขาเนี่ยทำหน้านิ่งๆมากทั้งๆที่เขารู้อยู่ว่ามันมีสัตว์ประหลาดบุกเครื่องบินกัปตันเนี่ยก็ได้บอกว่าอ๋อนี่ดูไว้นะเดี๋ยวอย่าให้ไอ้ตัวนี้มันมาถึงห้องควบคุมนะล็อกประตูด้วยคุมมันเอาไว้คุมมันเอาไว้นางเอกเนี่ยก็รับฟังนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์โดยตัวของเธอนั้นได้ลำเลียงผู้โดยสารไปอีกที่หนึ่งครับจากนั้นนางเอกก็ได้ล็อกประตูผู้โดยสารอยู่ในห้องรวมกันแล้วก็ต้องมานั่งฟังเสียงสัตว์ประหลาดมันวิ่งไปทั่วเครื่องบินครับกุกกักกุกกักทุกคนเนี่ยก็นิ่งนะครับแล้วจู่ แม่หมอก็ร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยแอร์ก็เข้าไปดูครับนางเอกดูแล้วก็ได้เห็นว่าแม่หมอนั้นโดนสัตว์ประหลาดกัดเข้าที่ขาและเธอก็เดสมอเด้งเลยครับขนาดล็อกประตูแล้วสัตว์ประหลาดก็ยังเข้ามาได้จากนั้นนางเอกก็ได้ปลุกใจทุกๆคนว่าการที่เรารออยู่แบบนี้ก็เหมือนกับการที่เรานอนยั่วอยู่บนจานข้าวรอให้มันแดกเพราะงั้นเราจะไม่อยู่นิ่งเราจะไปสู้กับมันไปสู้ด้วยกันเราจะไม่ยอมโดนกินเราจะสู้จากนั้นนางเอกเนี่ยก็ได้นำทีมผู้โดยสารออกไปสู้ครับโดยมีนางเอกหนึ่งคนแล้วก็มีผู้ชายตัวโตตามมาอีกสองคนจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ช่วยกันไล่หาทุกซอกทุกมุมของเครื่องบินจนกระทั่งพวกเขาได้เจอกับสัตว์ประหลาดที่อยู่ท้ายเครื่องบินครับมันเป็นแมวนี่ทั้งเรื่องพวกเขากำลังต่อยกับแมวอยู่บนเครื่องบินหรือเปล่าจากนั้นน้อนเนี่ยก็ได้กระโดดใส่ทั้งสามคนนะครับหนุ่มคนนึงเนี่ยก็ได้กระโจนต่อยแมวอย่างเท่ครับแมวเนี่ยมันก็ได้กระเด็นไปนะครับจากนั้นนางเอกก็สานต่อด้วยการถีบรถเข็นใส่และหนุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยก็มาดันต่อครับแต่ว่าไอตัวแมวเนี่ยพลังมันเยอะก็ได้ผลักตู้กลับนะครับโอ้พลังโคตรเยอะคนกระเด็นทำไมแมวตัวนี้มันเทพแบบนี้พวกเขาก็งงมากๆจากนั้นขาแมวที่มันหักและได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยมันก็ได้ฟื้นฟูตัวเองครับและตัวของมันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นน้อนน่ารักอีกต่อไปตัวมันได้ใหญ่ขึ้นเล็บคมขึ้นและฟันเยอะขึ้นครับนางเอกเนี่ยกำลังโดนมันขู่เธอนี่ไม่ขยับไปไหนหนุ่มเสื้อเหลืองเนี่ยก็โมโหครับจะวิ่งมาวันพันแมนแต่ตัวแมวเนี่ยก็ได้กระโดดสวนครับคว้านพุงออกมาหนุ่มเสื้อเหลืองนอนเดสมอร์ดิ้งนอนกอดไส้ของตัวเองจากนั้นนางเอกก็ได้พากันหนีสิครับโอ้โหสู้แมวไม่ได้แล้วตอนนี้พวกเขาก็ได้พากันหนีมาหลบที่เดิมจากนั้นแมวมันก็พุ่งไปที่หัวเครื่องบินครับจุดควบคุมกัปตันก็รู้ความเคลื่อนไหวของมันตัวของเขานั้นก็ได้ไปดันประตูกันเอาไว้ครับล็อกประตูเหล็กแต่เขาก็ได้โดนแมวข่วนเข้าที่พุงทำให้เขาบาดเจ็บเออเฮ้อเราโดนโจมตีจากนั้นกัปตันเนี่ยก็ได้โทรขอความช่วยเหลือภาคพื้นดินในการลงจอดและกัปตันก็ตั้งค่าเป็นโหมดเครื่องบินอัตโนมัติครับให้เครื่องบินเนี่ยมันบินเองแล้วเขาก็ได้ผูกพวงมาลัยไว้กับเชือกจากนั้นกัปตันก็ไปบวกกับแมวครับเขาได้เอาของเล่นลูกข่างมาหมุนล่อความสนใจของแมวเอาไว้และประเด็นก็คือแมวมันนั้นเข้าไปเล่นด้วยจากนั้นกัปตันมันก็ได้แอบไปเปิดประตูเครื่องบินเพื่อให้แมวเนี่ยมันหลุดออกไปเลยแต่ว่าลูกข่างมันหยุดหมุนพอดีครับทำให้ตัวแมวเนี่ยมันเห็นว่ากัปตันแอบไปเปิดประตูและมันก็จะเข้าไปกินกัปตันครับจากนั้นกัปตันก็ได้ขยับตัวไปเปิดประตูทันทีทำให้ลมเนี่ยมันลากกัปตันและแมวน้อยออกไปแต่ว่ากัปตันก็ได้เตรียมพร้อมแล้วครับเขาได้ผูกตัวเองไว้กับเครื่องบินแล้วก็มีอุปกรณ์ชูชีพและตัวของเขากำลังจะปีนเชือกกลับเข้าไปในเครื่องบินอย่างชิวๆแต่เขารู้สึกว่าเหมือนมีตัวอะไรมาเกาะที่ขาเขาหันไปดูอ้าวแมวมันยังอยู่เว้ยและกัปตันก็ได้คิดเท่ๆว่านี่แต่เขากลับขึ้นไปบนเครื่องบินได้แมวมันก็ต้องกลับไปด้วยจากนั้นเขาได้ตัดสินใจตัดเชือกและปล่อยตัวเองปลิวไปด้านล่างจากนั้นกัปตันมันก็สะบัดแมวดำหลุดนะครับแมวดำเนี่ยก็หลุดกระเด็นเข้าไปในเครื่องยนต์ปั่นละเอียดเป็นสมูทตี้พร้อมทานเรื่องแมวเนี่ยก็ได้จบไปแล้วนะครับแต่ว่าคนบนเครื่องบินเนี่ยยังไม่จบครับเพราะว่าตอนนี้เอ้าใครขับเครื่องอะใครเป็นคนขับเครื่องบินล่ะทีเนี้ยจะทำยังไงนางเอกก็ได้เข้าไปห้องเครื่องแบบงงๆครับจากนั้นเธอได้นึกถึงวันเก่าๆวันที่มาจีบกัปตันและกัปตันได้สอนเธอขับเครื่องบินตอนนั้นเธอเคยขับกัปตันแล้วด้วยทำให้เธอสามารถขับเครื่องบินได้อยู่จากนั้นนางเอกก็ทำหน้าที่เอาเครื่องลงจอดถือว่าเธอทำได้ดีมากๆครับเพราะเครื่องเสียหายแค่ปีกหักกับไฟไหม้จากนั้นผู้โดยสารทุกคนก็ปลอดภัยครับหนังมันก็จบแบบ happy ending และนางเอกก็ได้รับวิทยุจากเจ้าหน้าที่ครับกัปตันเนี่ยก็ติดต่อมาบอกว่านี่ ธอน่ะมารับฉันด้วยนะฉันรอดสรุปกัปตันรอดครับเพราะว่าเขาเป็นพระเอกยังไงล่ะจากนั้นภาพมันก็ตัดไปที่เด็กน้อยครับเด็กน้อยมันก็ได้เอากระเป๋ามาด้านในกระเป๋านะมันก็มีแมวดำอีกตัวออกมาครับรอบนี้มันจะเป็นสัตว์ประหลาดอีกหรือเปล่าแล้วหนังก็จบลงครับสรุปแล้วเด็กน้อยเป็นคนเอาแมวขึ้นมาหรือเปล่าและทำไมตอนตรวจสแกนบนเครื่องไม่เจอแมวเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องตีนแมวขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปสวัสดีครับแล้วตอนจบของหนังมันก็เผยให้เห็นเกาะของประเทศไทยที่นี่นะครับมีศาลพระภูมิอยู่นะครับและก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินไปเดินมาครับและไปเจอกระดูกที่ตกอยู่ตรงพื้นนะครับนักท่องเที่ยวก็เอ้ยกระดูกไก่เปล่าจริงๆไม่ใช่ครับมันเป็นกระดูกของมนุษย์และด้านล่างใต้ของโขดหินมันก็มีแมวเป็นจำนวนมากเลยนะครับดูสิครับโอ้โหตาแดงพริบเลยแล้วหนังก็จบลงครับ